อุตตกใจใครอะ เอ้าฉันเองนะเนี่ยทำไมสวยจัง ไปแบบฟรี ฟรีนี่แหละ ไปหาเพื่อนดีกว่า
เข้ากลุ่มเราไหม
แต่เราเป็นสายฟรีนะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนในกลุ่มก่อนนะ มาครบแล้วเหรอ
มีอะไร
เออ เออ เอาเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ป่ะ
แกก็รู้ว่าฉันไม่อยากได้ใครเข้ากลุ่มแล้ว
เออใช่นิสัยพวกแกก็ปรับตัวเข้าหายากแล้วฮ่าฮ่า
เอาหน้าลองดูสักคน
เอาเอาอีสายฟรีคนจนมาทำไม
สวัสดีนะทุกคนเราชื่อโอซิน
ฉันยังไม่ได้ถามเลยว่าเธอชื่ออะไร
ใครถาม ฉันแค่แนะนำตัว
แกเอาคนแบบนี้เข้ามาทำไมก่อน
หุบปากไปเลย น่าเบื่อ
มาแนะนำตัวกัน เราชื่อส้มนะ เราชื่อเฟรดรี่
กูชื่อบิว
ทำไมบิวพูดไม่เพราะเลย บ่งบอกถึงนิสัยตัวเอง
เรื่องของกูนี้
เราชื่อโนลา
ไปเล่นเกมกันได้แล้ว
จอยตามมาเลยนะ
อ้าวทำไมนายไม่เล่น
ก็ไม่อยากเล่นนี้มีไรเปล่า กูไม่ชอบสายฟรีมีไรปะ
เราไม่ชอบบิวเลย บิวพูดจาไม่เข้ารูหู
ไม่ชอบแกก็ออกจากกลุ่มไปสิ อ้าวออกจริงฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ทำไมนายไม่เข้าเกม
แล้วโอซินไปไหนอะ
เออโอซินก็ไม่เข้าเกม
นายไปว่าอะไรโอซินอีก
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่ๆก็ออกจากกลุ่ม
นายไปขอโทษโอซินเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่ไปทำไมกูต้องขอโทษ
พี่บิวไม่ต้องไปขอโทษหรอกมันก็แค่สายฟรีจะแคร์เพื่อ
ไปเดี๋ยวนี้ถ้านายไม่ไปฉันจะคิดว่านายชอบโอซิน
เออเออไปก็ได้วะ
มีอะไรมาทำไมหรอ
อีสายฟรีอีจน
มีอะไรไอ้กุย
กูชื่อบิวกูไม่ได้ชื่อกุย
ถ้านายพูดจาไม่เข้ารูหูฉันก็จะเรียกนายว่าไอ้กุย สรุปนายมาทำอะไรนายไม่ชอบสายฟรี ไม่ใช่หรอนายมาหาฉันทำไม
เออเออเอาเอาเอาพูดก็ได้ เรามาขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับสายฟรีเอ้ยกับเธอ
เราให้อภัยนายก็ได้
อ้าวไปแล้ว ทำไมหัวใจฉันเต้นแบบเป็นจังหวะวะ หรือว่าหัวใจฉันคิดอะไรกับโอชินวะ ไปเข้ากลุ่มดีกว่า
ใครได้ยินเสียงอะไรไหม
ฉันก็ได้ยินนะ
เสียงหัวใจใครเต้นดังแรงขนาดนี้
แป๊บนะ
เธอมีอะไรโอซินมาใกล้ฉันทำไม
เสียงหัวใจนายนี่ ทำไมฉันอยู่ใกล้นายแล้วเสียงหัวใจนายเต้นแรงจัง
นายชอบโอซินเหรอ
ปะปะปะเปล่านิก
แล้วนายเดินหนีทำไมอะ
ไม่นะพี่บิวพี่ชอบอีสายฟรีไม่ได้นะ
ไม่ได้ถามอย่าอย่าพูดแทรก
พี่บิวเปลี่ยนไปทำไมพี่บิวพูดกับหนูแบบนี้ล่ะเพราะอีสายฟรีใช่ไหม
พูดมากจังรำคาญน่าเบื่อ
จบฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วจะไม่พลาดตอนต่อไป
อ้าวนายพูดแรงไปไหม
ไม่แรงอ่ะ
งั้นไปนอนก่อนนะทุกคน
งั้นพวกเราไปนอนพร้อมกันเลย
โอซินคาสายด้วยได้ไหม
ฮะอะไรนะ ฉันไม่ได้ยินเพี้ยนไปใช่ไหม
เออว่าบิวเปลี่ยนไป ไหนว่าเกลียดสายฟรีไง
เออว่าพูดอะไรออกไปเนี่ยเราฮ่าฮ่าสรุปคาสายกับเรานะ
ได้ค่ะ
เรามีอะไรจะบอกเธออะ
ว่าว่าว่าอะไร
ฉันชอบเธออยู่ใกล้แล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เป็นแฟนกับเราได้ไหม
ฉันแต่งตัวสายฟรีนะ นายเคเหรอ
ถามหัวใจแล้วหัวใจตอบว่า เค ห้าห้า
ถามหัวใจแล้วเหมือนกันตอบเค
ดีจังรู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาเลยฮ่าฮ่า
งั้นมาแต่งตัวคู่กันไหม
ได้กับอืมเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงพูดแป๊บเพราะว่าเป็นคนดีแล้ว
เอาจริงดิ น่ารักจังเลยเท่สุดๆ
มีแฟนแล้วก็ต้องทำตัวน่ารักเชื่อแฟนครับ
แต่ยังไม่แต่งตัวคู่กันตอนนี้นะ
ได้ครับคุณแฟนเชื่อฟังครับ
ไปละ
เอาแบบนี้อีกและสายฟรีนี่ใจร้อนจัง
ฉันมีอะไรจะบอกพวกเธอ
มีอะไรค่ะ พี่บิว พี่บิวจะขอหนูเป็นแฟนหรอคะดีใจจังเลย
ไม่ได้คุยด้วยอย่าแทรก เราเป็นแฟนกับโอชินแล้วนะ
ถึงว่าละเสียงหล่อเลย
พี่บิวไปชอบอีสายฟรีทำไม
แล้วจะยุ่งเพื่อ
ก็หนูชอบพี่บิวหนูรักพี่บิวหนูอยากให้พี่บิวเป็นแฟนหนูคนเดียว
ก็บิวไม่ชอบเธอ เธอจะไปยุ่งกับบิวทำไม
เออใช่อายแทนจัง
แล้วคู่เธอละ
เราไม่มีคู่
งั้นก็คู่กับส้มสิ
ฉันชอบผู้ชายฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง
ฉันได้หมดงั้นเรามาคู่กันนะ
ก็ได้ เฟรดรี่นี่มันงอนอีกละน่าเบื่อ
อ้าวจะเข้าออกเข้าออกทำไมว่าตัวปัญหา
ก็ไม่ชอบอีสายฟรีนี่แถมยังแย่งพี่บิวฉันไปอีก
ฉันไปเป็นของเธอตอนไหนไม่ทราบพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจหรอ เธอพูดแบบนี้เดี๋ยวโอซินเข้าใจฉันผิดหรอก
อีสายฟรีฉันเกลียดแก
ระบบตัวละครทุกคนจะเปลี่ยนอัตโนมัติ
สวยแล้วไงเอาไงต่อ
ถ้ามีคนรู้ความจริงจะมีคนเกลียดเราไหมนะ
ป้าป้าป้ามาได้ไง
แฟนใครว่าสวยมากเลยเลือกคนไม่ผิดจริงๆ
เอาไงต่อล่าสาวสายฟรี
ไอ้ที่บอกว่าเกลียดเกลียดตัวเองใช่ไหมฮ่าฮ่า
พวกแกน่าเบื่อน่ารำคาญ
ฮ่าฮ่าฮ่าหลุดเลยสาววิ่งแทบไม่ทันเลย
เราขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้แต่งตัวสวย
ไม่เป็นไรครับคุณแฟนให้อภัยคนสวยครับ
ไม่ค่อยจะออกหน้าออกตาเลยนะบิว
งั้นพวกเราไปนอนกันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่
ทุกคนตอบเค เช้าวันต่อมา
อ้าวป้ายังมีหน้ามาเข้ากลุ่มอีกเหรอ
คิดในใจฉันตั้งใจมาแก้แค้นย่ะก็ฉันไม่มีกลุ่มจะเล่นเกมให้ฉันเล่นเกมด้วยนะ
งั้นก็ได้จอยตามมาเลย
สองชั่วโมงผ่านไป
เธอจะมาชุบแฟนฉันทำไม แล้วฉันล้มหรือเพื่อนคนไหนล้มเธอก็ไม่ชุบเลย
ก็แล้วทำไมล่ะฉันต้องการแย่งพี่บิวมาจากแกไง
เธอนี่หน้าหนาจริงๆเลยนะ
เออใช่แกนี่นิสัยแย่นะ
มิวจะต้องเป็นของฉันคนเดียว
เธอจะก่อกวนทำไมถามฉันหรือยังว่าฉันชอบเธอหรือเปล่า
พี่บิวใจร้ายมากเลยนะ เมื่อกี้ยังกอดหนูอยู่เลยทำไมตอนนี้พูดแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวนะตกใจอันนี้ก่อนดี
เออว่ายังไงอะไรฉันงงไปหมดแล้ว
บิวว่าไงเอาไงต่อนายไปกอดเฟรนลี่ทำไม
เออคือคือฉันก็งงเหมือนกัน ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
พี่บิวจะงงทำไมคะตอนอยู่ในแม่พี่ยังบอกว่าพี่ชอบหนูอยู่เลยแล้วพี่ก็กอดหนู
เออทำไมคิดไปถึงนู่นล่ะพี่แค่บอกว่าช่วยชุบพี่หน่อย
นายกล้าทำนายก็ต้องกล้ารับสิ
ก็ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่จะรับเพื่อ
นายไปรับผิดชอบเฟรนลี่เลย
ทำไมทุกคนต้องใส่ร้ายบิวด้วย ไม่เป็นไรนะบิวเราเชื่อนาย
ขอบคุณมากนะคุณแฟน
เป็นไงละใส่ร้ายบิวไม่ได้ผลยายเฟรนรี่
ฉันจะยอมเชื่อนายนะครั้งนี้
ฉันจะให้โอกาสนายแก้ตัวอีกครั้ง
คิดในใจเอาไงต่อละแผนพังแล้ว
พี่ขอคุยส่วนตัวกับเฟรนรี่หน่อย
ได้ค่ะจะบอกรักหนูเหรอคะฮ่าฮ่าไปก่อนนะเพื่อนเพื่อนพี่ยอมเป็นแฟนหนูแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมเฟรนรี่ไปบอกว่าพี่กอดเฟรนรี่ล่ะ
หนูอยากให้พี่เป็นแฟนหนูหนูเลยสร้างเรื่องขึ้นมา
ความรักมันบังคับกันไม่ได้นะ พี่ไม่เคยชอบเฟรนรี่เลยไม่อยู่ในสายตาด้วยซ้ำ
ทำไมพี่พูดทำร้ายจิตใจหนูจังเลยพี่จะใจร้ายกับหนูไปถึงไหนหนูแอบชอบพี่มานานแล้วนะ
แต่พี่ไม่เคยชอบเฟรนรี่เลยตั้งแต่เราเล่นเกมด้วยกัน
ทำไมล่ะหนูไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีทุกตรงเลยงี่เง่าเอาแต่ใจตัวเอง เลิกยุ่งกับพี่ได้แล้วแล้วไปบอกทุกคนว่าเธอโกหก
ถ้าหนูไม่ได้พี่คนอื่นก็อย่าได้พี่เลย ทุกคนฉันมีอะไรจะบอก
เอาคุยเสร็จแล้วเหรอคุยนานจัง
ไม่มีอะไรแค่พี่บิวขอโทษฉันและขอฉันเป็นแฟนก็เลยปลอบใจกันนิดหน่อย
ทำไมเธอสองคนหักหลังโอซิลล่า
เธอนี่นางมารร้ายในละครชัดๆ ส่วนโอซินก็เป็นนางเอกสินะโดนหักอกอีก
เลิกต่อแย่กับพี่บิวได้แล้วนะโอซิน
แล้วนี่บิวไปไหน
เห็นบอกว่าจะไปเตะบอลกับเพื่อนไม่เข้ากลุ่มแล้ววันนี้
นายนี่คิดจะจับปลาสองมือสินะเลยหนีไป ไม่เป็นไรนะ โอซิน
ฉันไม่เชื่อเฟรนรี่หรอก ฉันจะรอฟังจากปากบิว
ขอบคุณมากเลยนะคุณแฟนที่เชื่อใจเรา ทุกคนฟังนี่
เปิดคลิปเสียง
อ้าวพวกเราขอโทษนายด้วยนะ
ขอโทษที่เข้าใจนายผิด
ขอบคุณโอชินที่เชื่อใจผม
ย้ายตัวปัญหาหนีไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกขอแค่พวกเราเข้าใจบิวก็พอแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจ และจะไม่พลาดคลิปต่อไป